เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส
ครับ
5 กันบ้างค่ะ โดยเราไปติดตามกันที่หาดใหญ่นะคะ ชาวหาดใหญ่ได้มีการจับจ่ายซื้อสินค้าผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 5 กันอย่างต่อเนื่องค่ะ พร้อมกับขอบคุณรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยผลักดันทำให้เกิดโครงการดีๆ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นบรรยากาศการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ที่ร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มของผู้ประกอบการฟู้ดทรัคนะคะบริเวณถนนคนเดินสตรีทฟู้ดในงานฟลอราดอกไม้และสายแสง บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ก็มีพี่น้องประชาชนนะคะมาสแกนจ่ายเงินผ่านแอปเป่าตังกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะภายในงานพบว่าส่วนใหญ่นะคะร้านค้ากว่า 90% ค่ะเข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งของรัฐบาล ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะมีติดขัดปัญหาในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะเพื่อเปิดใช้งานบนแอปพลิเคชันถุงเงิน เนื่องจากว่าหยุดการใช้งานมานานค่ะ จึงทำให้แอปพลิเคชันใช้งานไม่ได้นะคะแล้วก็จะต้องเดินทางไปติดต่อยืนยันตัวตนกับทางธนาคารก่อน จึงจะสามารถกลับมาใช้งานได้ค่ะ
ขณะที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการและสามารถสแกนรับเงินจากคนละครึ่งได้นะครับ ต่างก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวต่อแถวคิวยาว เพื่อรอซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่อง โดยลูกค้าส่วนใหญ่มองว่าการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี ส่วนใหญ่นำมาซื้อสินค้าประเภทอาหารและสิ่งของจำเป็นในครัวเรือน และถือโอกาสนี้ขอบคุณรัฐบาลรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ร่วมกันผลักดันให้มีโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 เพราะนอกจากจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน ยังเป็นการกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ ได้มีอาชีพมีรายได้ และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
อ๋อดีมากเลยครับผมอยากจะให้มีอย่างนี้ ทุก ใช่ใช่ โอเคฮะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเราก็ได้ลดภาระค่าใช้จ่ายในการครองชีพ เนาะเป็นโครงการที่ดีเลยอยากจะให้รัฐบาลได้มี อย่างนี้อีก ครับผม
เพราะว่ามันจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ จะเป็นการช่วยลดต้นทุนของเราด้วยครับ ก่อนหน้านี้ก็ใช้มาแล้วเหมือนกันครับใช้ในการรับประทานอาหารกลางวันอะไรแบบนี้ ก็คิดว่ามันเป็นการประหยัดไปอีกทางหนึ่งเหมือนกับว่า รัฐบาลมาช่วยอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เราออกอีกครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ